สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเข้าป่าเข้าดอนคือเก่าค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ก็เข้าป่าเข้าดอนหาเห็ดคือเก่าจ้า ขึ้นภูมื้อนี้ได้หลายอย่างเลยเด้ค่ะบ่ว่าสิเป็นเห็ดถ่าน นี่ เห็ดกอเห็ดน้ำหมากได้ซำมาปิเห็ดเลยจ้า อุ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเต็มตาเลยดอกเดียว <laughs> เห็ดดินก็บ่อึดค่ะพี่น้อง เห็ดดินเห็ดกอเห็ดน้ำหมากก็หลายหลาย เห็ดเพกก็มีค่ะ นี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านเฮาบ่อึดแนวอยากแนวกิน ขึ้นภูก็ได้เห็ด คันว่าลงไร่ลงนาก็ได้ปูได้ปลาหาใส่เบ็ดใส่ก้างค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปดอนต่อไปจ้า ไปภูหน่วยที่สองอุ้ยเก็บบรรยากาศมาฝาก นี่งามบ่ค่ะพี่น้อง ไปย่างย่ายย่างย่างเห็นพ่อแล้วเพิ่นก็นั่งท่าหมู่ที่นี่ยายนี่ตอนซ่อนนำเพิ่นอยู่เด้ค่ะเพิ่นได้ตั้งแต่เห็ดไข่หรือว่าเห็ดปงนี่ล่ะค่ะหอมหอมได้ยามจีเอามาตำพู้นผู้นำทีมเจทำ
ได้อยู่บ่จ้า อู้
<laughs> นี่ล่ะค่ะทางไปพ้นละครับเพิ่นก็เคลียร์หน้าเคลียร์หลัง เคลียร์บ่พ้อเห็ดหวานๆนำหมู่ดอกค่ะเพิ่นนี่มักแต่เห็ดขมบ่ <laughs> หมานแต่เห็ดขมค่ะเอาเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งแหย่อย่างเดียวเพิ่นนี่ แต่ว่ามันก็งามอยู่เดะล่ะเนาะเฮ็ดจุปุอยู่พู้นน่ะบางทีพี่น้องว่าแม่นเห็ดออรินจิคันใส่กล้องนี่ว่าแม่นตั๋วกันพู้นเดะนี่เนาะ <laughs> เห็นว่าเห็ดขมแนวสิไปแกงใส่หมูแซ่บแท้เด้อจ้า อีพ่อเพิ่นมักมักเด้เห็ดอันนี้เห็นแล้วก็คิดฮอดเพิ่นงามเนาะพี่น้องพู้นน่ะว่าแม่นเห็ดปลูกเอา ขึ้นป่าก็เลือกเอาค่ะ มีเห็ดหลายนานาชนิดบ่ว่าสิเป็นเห็ด เห็ดรังแหล่ก็มีค่ะ อันนี้เห็ดรังแหล่เพิ่นเกิดอยู่ในใต้ซอกหินน่ะค่ะ งามงามนึ่งกินนี่แซ่บแซ่บเด้ค่ะ จ้ำแจ่วส้มส้ม พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหน้างัวค่ะ แต่ว่าอันนี้หั้นงัวของแท้เด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นหน้าเห็ดบ่แม่นเห็ดหน้างัวเด้อแต่ว่าเป็นงัวของแท้ ไปค่ะพี่น้องกำลังเดินทางเมือแต่ว่าแม่ย่าเพิ่นว่าขอเบิ่งหน่อไม้โจดป่าข้างทางแหน่จักหน่อยเพิ่นว่าก็เลยพาเพิ่นแวะค่ะ เพิ่นก็ไปเบิ่งหน่อไม้โจดแต่ว่าทางหมู่หนูก็พากันไปเบิ่งเห็ดดอนนางข้างจักเล็กจักน้อยค่ะโอ้ยออนซอนคักรังแหล่เห็ดกอหลายหลายค่ะมาบ่ทันเพิ่นเพิ่นเอาก่อนก็มีแต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่จ้าพู้นน่ะพี่น้องมึงออนซอนบ่อุ้ยจุปุจิปิเอายายเก็บเก็บเก็บพอได้แกงกินแลงออนซอนนำบ่ค่ะ เอาไปนึ่งจ้ำแจ่วนี่แซ่บแซ่บเด้ค่ะ พอละจ้าบาดนี้สิเดินทางเมือของแท้ <laughs> ย่างหลายหลายว่าแม่นเห็ด อ้าวขึ้นรถขึ้นรถอันนี้ก็คือยานพาหนะของเราจ้าพู้นน่ะแม่ใหญ่ถ้ำเพิ่นมาอวดเห็ดอุ้ยตอนซอนเนาะยาย เอาอาดยายอาดพู้นแม่ย่าเพิ่นก็นั่งอยู่ นับเบิ่งดูล่ะพี่น้องจักคนนี่ ขึ้นรถกันเลยค่ะ เอานั่งดีๆเด้อพอแต่ได้เอาดากจ้ำเอาน้อยหนึ่งก็พอมีแรงก็ได้ดอกเกาะดีๆห้ามตกฮอดเรือนละค่ะได้เทิงหน่อไม้เทิงเห็ด คันสิล้างแกงก็คือสิบ่ทันดอกหิวข้าวแรงหลายพัชราเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้หม้อลาบเทาย่าแหล่เพิ่นเอาให้แซ่บแซ่บพี่น้องบักแข้งขมหลายหลายจักแม่นของมักของแซ่บพู้นน่ะอุ้ยใส่หัวหอยพร้อมตาแซ่บตาแซ่บมาซดนำกันจ้า และของแซ่บอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออ่อมน่องงัวค่ะพี่น้อง ตอนซ้อนบ่พู้นน่ะ อุ้ย มีแต่ไข่สาใหญ่ๆ มากินนำกันเด้อจ้า